แต่ตั้งแต่ฉีดมายังไม่เจอแพ้ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กันที่โรงพยาบาลรามคำแหงนะคะ ก็มารอฉีดวัคซีนโมเดอร์นาเข็มที่สามค่ะ เดี๋ยวเป็นยังไงมาดูกันอีกทีนะคะ ค่ะ
คืออาการแพ้น่าจะมีน้อยค่ะ แต่ว่าอาการข้างเคียงอาจจะมีไข้ มีไข้ ไฟเซอร์นี่คือมีอาการอะไรไหมคะ
ไม่มี เป็นไข้ตัวรุมๆ แล้วก็อาจจะถ่ายเหลวนิดนึงค่ะ
อ๋อมีถ่ายเหลวนิดนึงนิดนึงนะ
ไหวไหม
กลัวเข็ม ไม่เจ็บเลย
โอเค
อาจจะมีอาการคลื่นไส้ด้วยนะ
ใช่
โอเคไข้สูง
ค่ะ
ถ้ามีปวดบวมแดงตรงนี้คืออาการหยุดได้เลยนะ
ได้
เจ็บมากค่ะ
ตอนฉีดไฟเซอร์คือตรงเนี้ยแบบร้อนกว่าที่อื่นจับแล้วร้อนเลย
ร้อนเลยใช่ไหม <laughs> ยาทำงาน
ก็คือถ้าแบบเป็นผื่นอะไรคือไม่ต้องตกใจใช่ไหม ไม่ต้องมาโรงพยาบาล
ใช่
แล้วไปโรงพยาบาลไหนก็ได้เลยพอดีบ้านอยู่ตลิ่งชัน
ถ้าฉุกเฉินไปที่ไหนก็ได้
ขอบคุณนะคะ ฮัลโหลสามี ดีใจมากเลยได้ฉีดวัคซีนอีกเข็มหนึ่งแล้ว
ใช่
รอวันนี้มานานแสนนาน แล้วก็ตอนแรกคิดว่าจะได้ไปฉีดที่สวิตเซอร์แลนด์ด้วย
อืม
ก็เลยไม่ได้ซื้อเอาไว้ โชคดีมากว่ามีพี่ของพี่ที่รู้จักสละสิทธิ์แบบขายให้เลยได้มาฉีด ตื่นเต้นมาก รู้ตัวล่วงหน้า คือจริงๆอ่ะมาฉีดได้วันต่อมาเลย แต่ว่าร่างกายยังไม่พร้อม เพราะว่านอนดึกอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้กินของดีๆ ก็เลยขอเวลาห้าวันในการไปโดบร่างกาย ห้าวันที่ผ่านมา ก็คือกินวิตามินซีเม็ดอะ เช้าเย็น เช้าเย็นแบบโอเวอร์โดสนิดนึงนะ ก็คิดว่าคงไม่ดีเท่าไหร่หรอก แต่ว่าหลักสูตรเร่งรัด กินเช้าพันมิลลิกรัม เย็นพันมิลลิกรัม อย่างเงี้ย แล้วก็พยายามนอนเยอะๆ แต่เรื่องนอนอะบอกเลยว่าทำไม่ได้ เพราะว่ามีเรื่องตลอดทุกคืน ก็คือเฉลี่ยนอนประมาณตีหนึ่งตีสอง แต่ว่าก็ตื่นแปดโมงเก้าโมง ก็คิดว่าน่าจะโอเค แล้วก็ก่อนที่จะมาฉีดอ่ะ ก็คืออัดน้ำมากันคนละลิตร ใช้สูตรเดียวกับที่อเมริกาที่เขาเตือนว่าให้กินน้ำมาก่อน สิบหก ออนซ์ ก่อนมาฉีดหนึ่งชั่วโมง ระหว่างที่ขับรถมาก็อัดน้ำมาเลยคนละหนึ่งลิตร แล้วทำอะไรอีกนะ อ๋อ สำหรับเราอ่ะ ก็คือ มาฉีดวันนี้ เพราะว่าเดี๋ยวอีกสองอาทิตย์อ่ะ จะมีประจำเดือน แล้วก็ช่วงมีประจำเดือนอ่ะ อันนี้เราคิดของเราเองนะ แต่ว่าเป็นคนที่อ่อนแอช่วงมีประจำเดือน คือจะรู้สึกป่วยง่ายอย่างเงี้ย ก็เลยเลือกฉีดวันนี้ ครบ จริงๆจะครบหกเดือนที่ฉีดไฟเซอร์ครบสองเข็มมาอาทิตย์หน้า แต่ว่าถ้าอาทิตย์หน้าเดี๋ยวแบบร่างกายมันจะเริ่ม เข้าสู่สภาวะการจะมีประจำเดือนละ ก็กลัวว่าจะร่วงง่าย ก็เลยมาฉีดช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบ แข็งแรงที่สุดแล้ว อืม ก็ตอนนี้ฉีดมา ประมาณสามสิบเกินสามสิบนาทีแล้วแหละ เพราะว่าสามสิบนาทีเราก็เพิ่งเดินออกมา เออ เดี๋ยวมาดูกันว่าคืนนี้จะเป็นยังไง เฮ้ย ตอนนี้มาฉีดที่โรงพยาบาลรามคำแหงค่ะ ไปแล้วนะ พูดคนเดียวเลยสาไม่พูดเลย
อืม
สามีฉีดเข็มเนี้ยจ่ายแพงหน่อยนะ
อืม
เก็บสามีห้าพัน จริงคิดน้อยไปนะเนี่ย น่าจะกะเก็งกำไรให้มากกว่านี้ <laughs> บ๊ายบาย